อ่ะก็ทักทายสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้เราก็ได้ลง ชุดเพิ่มเติมเสริมให้ก็คือชุดหลัก10ล่าง ทั้ง 3 สูตรก็จะเห็นตัวชนกัน ก็คือ เลข 9 เลข 0 ทั้งหมดก็3 สูตร ส่วนตัวรองที่ว่าชนกัน ไอ้2สูตรนั้นก็คือ 6 7 8 เป็นตัวรองนะ แต่ตัวเด่นก็คือ 90 ยังเป็นตัวเดิมมาทีนี้เราจะพามาดูไอ้สูตรที่ 3 กันของไอ้ชุดหลักหน่วยของเราสถิติก็เข้ามาดี ไม่ มาถึงจนงวดไอ้ครั้งล่าสุดก็จะมีอยู่ทั้งหมด 3 สูตรนะที่เราจะเอามาใช้เป็นเปรียบเทียบสำหรับชุดนี้ ก่อนที่จะไปดูแนวทางเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ เป็นแค่เพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าทุกๆ แนวทางเป็นแค่การคำนวณสถิติย้อนหลัง ความน่าที่จะเป็นเท่านั้นนะครับ ดังนั้นแล้วก็ ให้เพื่อนๆพิจารณาให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ เพราะว่าเราเองก็ไม่รู้ว่าตัวเลขจะออกไปในทิศทางไหน ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆอีกทีนึง เราเองก็เป็นแค่สื่อในการนำเสนอ ความน่าจะเป็นเท่านั้น ดังนั้นแล้วก็ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆอ่ะมาดูชุดหลักหน่วยของเรากัน เป็นสูตรที่ 3 เอามาเปรียบเทียบสำหรับชุดนี้ เพราะว่าเราเองก็เก็บข้อมูลชุดล่างไปเยอะพอสมควรแล้ว พอลงชุดไอ้หลักหน่วยเสร็จแล้วก็คลิปต่อไปสำหรับชุดล่างเนี่ย จะรอสรุปพร้อมกับชุดบนไปเลย ก็เหมือนกับสรุปชุดนี้แหละเพื่อนๆ ก็เอาตามตัวเลขที่เรา เน้นไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่ายังไงยังไงก็ไม่น่าจะเกินนี้นะสำหรับชุดสรุปของเรา ทีนี้มาดูชุดหลัก หน่วยล่างกันบ้าง ว่างวดนี้จะได้ตัวไหน ก็บอกก่อนครับเป็นสูตรใหม่ก็เอามาเปรียบเทียบเพิ่มเติมให้ ก็คือชุดนี้ ก็ ตั้งแต่ออก 00 ก็คำนวณได้ก็ 7 6 9 0 ก็ ชุดหลักหน่วยล่างก็มาเข้าอยู่ที่ เลข0งวดต่อไปได้ 9 8 1 2 หน่วยล่าง งวดต่อไปออก 3 2 ก็มาเข้าที่เลข2 <coughs> แล้วก็ได้ 2 1 4 5 งวดนี้ไม่เข้านะ ก็ถือว่าหลุดไปงวดหนึ่งก็สถิติ ก็ จะย้อนให้ดูที่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าทุกงวดนะ ก็มีหลุดกันบ้าง มาดูงวดต่อไปกันที่นี้ก็คือคำนวณได้ 2 1 4 5 ก็มาเข้าที่เลข1 ก็มาเข้าชุดนี้ แล้วก็ได้ชุดเดิม 2145 ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 1 ก็คือชุดนี้ แล้วก็งวดต่อไปออกที่ 51 ก็มาได้ 1034 ก็คือชุดนี้ แล้วก็งวดต่อไปได้ 4367 ก็มาได้อยู่ที่เลข 3 ก็คือชุดนี้ แล้วก็ 1034 เลข 1 ก็คือเลข 1 ก็เข้ามาดีนะเพื่อนๆก็หลุดไปงวดเดียว แล้วงวดต่อไปได้ 50 เลข 0 เข้า แล้วก็มาที่ 2145 ก็มาเข้าที่เลข 4 ชุดนี้ งวดล่าสุดของเราก็คือเลข 2 ก็จะได้อยู่ตามนี้ มาทีนี้เราก็มาดูกันว่างวดที่เราจะไปใช้นำไปคัดไปตัดของเรานะจะได้ชุดไหน ตำแหน่งของเราก็คือ หลักสิบล่างนั่นเพื่อน หลักสิบล่าง หลักสิบล่างก็คือเลข 3 แล้วก็เอาเลข 3 มาวาง แล้วก็หลักหน่วยข้อ1คูณ2ก็คือหลักหน่วยข้อ1คูณ2ก็คือบวก5บวก5ก็คือบวก5บวก5แล้วก็หน่วยข้อ4ก็คือเลข9ก็คือบวก9ก็บวกกันไป อันนี้5 5เป็น0ก็คือ9บวก3 9บวก3ก็ได้2 2ลบ1บวก3ก็คือ4บวก1ก็คือ5ก็จะได้2 1 4 5ไอชุดนี้ก็เป็นตัวเลขน้อยชุดนะเพื่อนๆก็คือได้2 1 4 5ดังนั้นแล้วเราก็จะเอามาลงในชุด นี้ของเราก็คือ2 1 4 5นะเพื่อน แล้วก็คือ 2 1 4 5ดังนั้นแล้วชนกัน ทั้ง3สูตรก็คือ เฮ้ย2 1 2 1 4 5เลข4จะมาหรือเปล่าเพื่อน2 1 4 5ก็มาชนกันอยู่ที่ เลข4เลข5แต่ที่ว่าเข้าปักหลักของเรานั้น เลขคี่นั่นเพื่อน ก็คือ ชุดนี้ เลข5แล้วก็อย่าลืมนะครับเพื่อนตัว2สูตรอันนี้ชนกันทั้ง3สูตรก็คือ4และ5ส่วน2สูตรนั้นก็มี1และ2ก็คือ1 1 และ 2 ก็คือ 1 และ 2 ก็เท่ากับว่า 5 นี่เป็นตัวเด่นนะเพื่อน 5 เป็นตัวเด่น ก็คือ เพราะว่าเขามาถูกปักหลักของเราด้วยไง มาแบบคู่คี่ของเราก็คือ5นี่จะเป็นตัวเด่นขึ้นมาสำหรับหลักหน่วย ก็คือเลข 5 แล้วก็ ไอ้ เลข 3 เลข 1 ถ้าเกิดว่าเป็นเลขคี่นะก็คือ เลข 1 เป็นตัวรอง2ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวรองไป ก็คือ 3 และ 1 ส่วนเด่นจริงๆก็คือเลข 5 คือชุดนี้ ถ้าเกิดเราจะจับแบบชนกันนะเพื่อน จับแบบชนกัน ก็คือเอาตัวเด่นมาจับก็คือ เอาคร่าวๆนะ แต่ยังไม่สรุปนะเพื่อนก็คือ 9 5 เพราะว่าเป็นเลขคี่ใช่ไหมก็คือ 9 5 ถ้าเกิดจะมาจับกับตัวรองก็ 9 3 มันก็มาติดอยู่นี่นะ 9 3 แล้วก็ 9 1 อย่างเงี้ย อ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ชอบ 9 ก็จะเป็น 0 3 0 5 0 1 ทำนองนี้ เพราะว่าแต้มอะไรของเราก็ลงไปให้กับเพื่อนๆแล้วก็ชุดประกบคู่ชุด4คู่ชุดชุดนี้ก็เดินมาดีนะมาตรงกับชุดของเราด้วยก็คือ 95 ชุดนี้ เอายังไงเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูว่าชอบในชุดแนวทางนี้หรือเปล่า ส่วนคลิปหน้านั้นเราจะเอาชุดนี้มาให้กับเพื่อนๆชมกันนะเพราะว่า ไอ้ กุคีของเรา ทั้ง10หน่วยล่าง เราก็ได้ลงให้กับเพื่อนๆไปเพื่อเป็นตัวตัดเพื่อที่จะมาตัดมาคัดในชุดแนวทางของเรา ให้มันเหลือน้อยชุดกว่าเดิม ให้มัน ไม่มากเอาง่ายๆเพื่อนๆให้มันเหลือน้อยชุดแต่ว่าคู่คี่ของเรานั้น ก็ถือว่าเดินเข้ามาดีนะเพื่อนๆแต่ว่าเราจะนำไปใช้จริงจะผ่านหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นจริงๆผมก็ไม่อยากนำมาใช้นะสำหรับคู่คี่เพราะว่ามันจะตัดโอกาสของเราเพราะว่าบางครั้ง ตัวเลขของเราเนี่ยมันมาตัวชนมันมาในทิศทางดีแต่มันไปเสียหลักตรงที่คู่คี่ของเราก็เหมือนกับ ไอ้ ชุดตัวดับของเราอะที่ว่างวดที่ผ่านมาดับ ที่เลข6เราไปตัดโอกาสไม่งั้นเราก็คงจะได้ ชุดบนไป เต็มๆแต่มันไปตัดโอกาสก็เพราะชุด พวกนี้แหละเอายังไงเดี๋ยวเราจะมาสรุปมาคัดมาเน้นให้อีกทีนึงก็แล้วกันสำหรับชุด ไอ้2ตัวล่างสำหรับคนงบน้อยนะถ้าเกิดใครงบมากผมก็อยากให้จับตามนี้แหละเราก็เน้นตรงไว้ให้เพราะว่าหลัก10เราก็ปักหลักอยู่แล้ว หลักหน่วยของเราก็ปักหลักของเราอยู่แล้ว ยังไงเผื่อเพื่อนๆไปเปรียบเทียบกับชุดแนวทางของเพื่อนๆเอง ตัวนี้ มาชนกันเนาะอะไรอะไรก็เอาลองไปพิจารณาดู เราเองก็เป็นแค่สื่อในการนำเสนอเท่านั้นเนี่ยเพื่อนๆมาดูไอ้ ชุดนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูคู่คี่แบบ หลักสิบหลักหน่วยบนก็คือชุดนี้กำลังทำข้อมูลอยู่ เดี๋ยวจะมาลงให้กับเพื่อนๆดู เพราะว่าชุดหลักหน่วยก็ ยังคำนวณไม่ค่อย ลงตัวเท่าไหร่เลย เพราะว่ามันไม่ค่อยมา อันกันก็คือนี่เดี๋ยวยังไงไงเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในคลิปหน้าเดี๋ยวผมทำข้อมูลเสร็จก่อนสำหรับคู่คี่ไอชุด อันนี้ของเราชุดบนของเรา ก็คือชุดพวกนี้ตัวเลขมันก็ มีเยอะอยู่ ตัวเลขของเรา แต่ว่า มันก็จะเป็นตัวเลขที่ซ้ำๆกัน ก็ หลายชุดอยู่นะเพื่อนๆเอายังไงไงเดี๋ยวเราจะมาดูชุดสรุปให้อีกทีนึงก็แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราไปตัดหาคู่คี่มาตัดมาคัดอีกทีนึงเดี๋ยวผมกำลังไปทำข้อมูลอยู่เพราะว่า ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวยังไงยังไงเดี๋ยวค่อยมาเจอกันในคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคู่คี่นะ อะอย่าลืมรอติดตามนะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ